ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟัง ช่วงนี้แน่นอนเราก็จะอัปเดตเรื่องโควิดเป็นหลักนะคะ เพราะเป็นอยู่ในช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อมากๆ เราทุกคนต้องช่วยกันนะคะ คลิปนี้เลยนะคะ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีท่านมาตอบชัดเจนแล้วนะคะว่าโควิดเนี่ยมันหยุดไม่อยู่แล้วขณะนี้รัฐยังจะล็อกดาวน์ไหม แล้วถ้าไม่ล็อกดาวน์รัฐจะทำอะไรกันแน่ เรามาเผยไต๋รัฐจากคุณสุพัฒนพงษ์กันเลย นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่าวถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นและส่งผลกระทบกับเป้าหมายการทำงานทางเศรษฐกิจของรัฐบาล โดยยอมรับว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี ปีนี้อาจจะขยายตัวไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ตามที่ตั้งเป้าไว้ แต่รัฐบาลก็ยังทำงานเต็มที่ โดยขณะนี้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยยังไปได้ เพราะการส่งออกยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่รัฐบาลจะต้องกลับไปดูในเรื่องของการกระตุ้นการอุปโภคบริโภคในประเทศว่าจะกระตุ้นอย่างไร เช่นการนำเงินฝากของประชาชนเมื่อปีที่แล้วให้ออกมาจับจ่ายใช้สอย การระบาดโควิดในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อตัวเลข จี ดี พี ของไทยที่ตั้งเป้าว่าจะขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่เป็นไปตามเป้า แต่ก็จะต้องกัดฟันสู้พยายามหาโอกาส แม้จะเป็นรูที่เล็กแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป โดยรัฐบาลยังมีโครงการต่างๆ และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ ยังคงเดินหน้าต่อและยังคงมีโครงการดีๆรออยู่ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่และคนไทยทุกคน ส่วนแผนการเปิดประเทศในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้จะส่งผลกระทบหรือไม่ก็ต้องมาประเมินสถานการณ์รายวัน แต่แผนมันหยุดไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนยังต้องเดินหน้าทำงานกันต่อ โดยเฉพาะเชิงรุกในการดึงดูดนักลงทุน เพราะการระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทั่วโลก และเท่าที่ทราบภาคธุรกิจกังวลเรื่องของความมั่นใจในการควบคุม ทั้งสถิติผู้ติดเชื้อและผู้หายจากการติดเชื้อด้วยนะคะ สำหรับการควบคุมโควิด สิบเก้า ก็ต้องดูมาตรการของสคบว่าต้องว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องเน้นไปที่การสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน เพราะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จะต้องดูแลควบคุมระบาดไม่ให้ประชาชนกังวล แต่ส่วนตัวเชื่อว่าสถานการณ์ดีขึ้น เพราะคนปรับตัวและมีตัวอย่างผู้ติดเชื้อที่จังหวัดสมุทรสาครมาก่อนหน้านี้ ซึ่งรัฐบาลก็ดูแลได้ดีนะคะ ซึ่งถือเป็นหลักปฏิบัติการเชิงรุกของตนเองรับผิดชอบต่อสังคมอยู่แล้ว ซึ่งมาตรการของสคบนะคะที่จะออกมาในเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งมาตรการของสคบนะคะโดยในส่วนตัวท่านท่านบอกว่า รัฐเนี่ยไม่ล็อกดาวน์แน่เพราะมันไม่จำเป็นเพราะประสบการณ์จากจังหวัดสมุทรสาครที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงก็สามารถบริหารจัดการผ่านมาได้แต่ข้อสำคัญคือทุกคนต้องเว้นระยะห่างรักษามาตรการอย่างเข้มข้นนะคะแต่แน่นอนว่ารัฐบาลก็จะต้องเพิ่มมาตรการต่างๆที่จะช่วยไม่ให้เชื้อแพร่ระบาดไปด้วยนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ